สวัสดีครับ สวัสดี FC ผู้ติดตามช่องแฝดพรหมบุตรครับ สวัสดี ลูกศิษย์หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโยทุกท่านนะครับ วันนี้ ช่องแฝดก็มาที่วัดป่าเลไลยวรวิหารสุพรรณบุรีครับ วันนี้มีงาน ประกวดที่วัดป่านะครับ อันนี้จะมาตามหาพระหลวงปู่หงษ์ที่งานประกวด ที่สุพรรณบุรีครับมาหาของดีที่สุพรรณนะครับ ครับ เดี๋ยว มาถึงวัดแล้วก็ไปทำบุญก่อนครับแล้วค่อยไปตามหาพระหลวงปู่ด้วยกันครับ ไปชมกันครับ นี่แว้นมาจากนครถมมาสุพรรณเลยครับ อันนี้มาไกลหน่อยครับ มาทำบุญกันครับ ทำบุญพื้นที่เลยครับ ทำบุญกัน ทำบุญกระเบื้องหรืออะไร บูรณะสถาน วัดป่าเลไลยนะครับ จะได้พระด้วย เขียนชื่อ จันโตครับ นี่พระทำบุญ เอาอันใสๆ เขียนชื่อนะครับแฝด แล้วไปไว้ไหน ชื่อน้องแฝด โอเคครับ โอเค โอเคครับ แล้วก็ไว้นี่ก็พระครับ หลวงปู่ ไปครับไปหาพระหลวงปู่กัน ครับผมอยู่หน้าวัด ผมมาไกลเลยครับ จากนครปฐมมาสุพรรณบุรีของดีสุพรรณครับ เจอพระหลวงปู่แน่นอนครับ เด็กนักเรียนพักเองเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกลูก บรรยากาศดีครับวันนี้ฝนไม่ตก จอดไหนได้ ครับถึงแล้วครับ ดูบรรยากาศนะครับ นะครับ ไปหาพระหลวงปู่กันครับ
พิฆเนศเท่าไหร่เนี่ยตาจ๊ะ นี่ ใหญ่ 3,500
เอาลืมเอากล้องออกในกระเป๋า ลืมเอากล้องออก ไม่มีอาวุธ ทำยังไงนะเนี่ย ได้ละ
นะครับขอประชาสัมพันธ์นะฮะสำหรับรถที่จอดหน้ากระทรวงวัฒนธรรมนะฮะ รถที่จอดหน้ากระทรวงวัฒนธรรมนะครับจอดขวางนะฮะเขาติดป้ายไว้ห้ามจอดนะครับเพราะมันมีพิธีการทางวัดนะครับเผื่อวิ่งเอาของนะ3กไก่ชชิง2098กทม3กไก่ชชิง2098กทมนะฮะยกมือขยับด้วยครับนะอีกครั้งนะ9กไก่ชมเชอ1231กทมนะครับ9กไก่ชมเชอ1231กทมกรุงเทพมหานครนะจอดหน้ากระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ขวางการจราจรนะหรือ จุดรับส่งของของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ รบกวนขยับรถด้วยครับ ขอบคุณครับ
15ได้ไหมอาจารย์ คุณเยอะครับ
พระ เก่าดี11:30 เที่ยง 11:30ครับ เจอพระหงส์ นั่งอยู่
ไม่ได้ใช่ไหม
ออกจากบ้านมา 10 โมงครับมาถึง 11 โมงกว่าๆหน่อยครับ
ท่านไหนที่เพิ่งเดินทางมาถึงยังไม่ได้จองโต๊ะเข้ามานะครับก็ผัง ทีมงานจองโต๊ะมี2ตัวติดอยู่ตรงไหนบ้างไหมครับ2ตัวติดกันครับ โอเค เดี๋ยวให้เดินให้พี่เขาเดินไปนะ
พอดีขี่รถมาก็แวะข้างทางเจอแผงก็แวะข้างทางไปเรื่อยครับ เจอพระหลวงปู่ด้วยครับแต่เป็น ของ ก๊อฟครับ
เดินมาก็ไม่
ก็ยังดีที่มีคนเล่น
สำหรับท่านที่หาโต๊ะอยู่1ตัวที่ไม่ติดกันนะครับ ด้านในโดมยังพอมีนะครับตัวหนึ่งที่ไม่ติดกันนะครับที่เป็นหลุมๆนะครับแต่ถ้าจะหาติดกัน 4-5 ตัวเนี่ยเดี๋ยวต้องรอโต๊ะเสริมอีกชุดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังเช็คอยู่ว่าโต๊ะเดียวที่อยู่ในโดม แบบไม่ติดกันนะครับทีมงานกำลังไล่เช็คให้นะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ทีมงานกำลังไล่เช็คให้นะครับเดี๋ยวจะได้สั่งโต๊ะเข้ามาเสริมมาเพิ่มให้นะครับผม
วันนี้จะเจอของดีสุพรรณหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวท่านไหนยังไม่ได้จองโต๊ะมาสอบถามที่กองบริการก่อนได้นะครับเดี๋ยวเราคนประสานงานเดี๋ยวเราดูแลให้นะครับ เดี๋ยวมาประสานงานดูแลให้นะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเดินทางมาถึงไม่ได้จองเข้ามานะครับก็ผังเราจะเป็นระเบียบกันนิดนึงนะครับเพราะว่าเราทำผังใหม่
เรารู้จักกันมาสักพักนึงแล้วสุดท้ายแล้วเราจะต้องมาโดนกันจนได้ใช่ไหม
เพื่อจะได้ง่ายๆให้สะดวกต่อการจองโต๊ะนะครับจะได้สะดวกกับพี่น้องโต๊ะแดงแล้วก็จะได้สะดวกกับ ท่านที่เข้ามาจองกันนะครับจะได้เลือกผังได้ถูกเลือกผังได้
เจ็บนิดเดียวแหละ
เรา
ชัดเจนนะครับ
ดีอาจจะ
เก็บตังค์
เล่นตักหมอเลยเหรอ
เก็บตังค์ไปเที่ยวเลยนะ
เขาลีอาจจะเล่นตักหมอเลยเหรอ
นี่กี่บาทอ่ะพี่ อันนี้กี่บาทอ่ะพี่
อันนั้นเอา5 บาทครับ
ของที่ไหน
ที่ไหนไม่รู้ เป็นปิดตาอยู่ ไอเป็นปิดตาแล้วเป็นยันไม่รู้
ขอบคุณครับ
เนี่ยเอาง่ายๆเลยเนี่ย
ลูกสะกด
ได้ก็ไม่ได้เลยนะไม่ได้ผมเดินกลับเลยนะ ได้ก็ไม่ได้เลย
ไอ้นี่เป็นแท้ไหมเนี่ยแท้ไหม ถ้ามันไม่ได้ของนี้เดี๋ยวมันมีปัญหาไง
ตอนนี้ขายยาก
อันนี้แท้ไหม
ดูยากดูยาก
เดี๋ยวดูยากอ่ะจบไป เดี๋ยวต้องให้นั่นก่อน
แล้วเนี่ยอันนี้ก็เลย
มันคู่นี้มันมาด้วยกัน10,000
เดี๋ยวเดินข้างในออกมาข้างนอก เผื่อ เขา เอาข้างนอกกันหมดแล้ว เลยข้างในดีกว่า
ได้ครับ
เอามาจากชัยนาท รู้ก่อนจ้า ไม่รู้ไม่ใช่ ไปบนก่อนใต้ดีวะ
สวย เราได้ไหนองค์ลองดูก่อน พระเก่าๆนั้นดูดิ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ มือใจค่ะ
ลึกๆนั้นดู รวมไป จะได้เบาเข้า ผมไม่มีทุนแล้วผมขายได้ลดทุนไปแล้ว
วันที่มานี่วันศุกร์ ที่13นะครับ มาก่อนเลยวันแรกอีก อาจจะเล่นวันศุกร์วันเสาร์กันเยอะนะครับ พรุ่งนี้วันเสาร์ไม่ว่างมา ติดงานครับ
ไหนอันนี้ นี่ไงเฮ้ยเท่าไหร่เนี่ย เนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้พี่
คู่นี้ ที่เขาถาม
ตรงนี้ 4,500พี่ตรงนี้
พระสวย
เดิมๆ ตรงนี้5,500มีจ่าย
1,200หรือไอ้ 1,300
ก็ต้องรู้ก่อน
มันไปของไปก็ อยู่ได้ไล่2 ชั่วโมงนี่ไงก้อน
พูดถึงเราเอากระติกน้ำแข็งเย็นๆไว้ข้างหลังก็ได้นะ ไม่ต้องไปเป่า
ไอ้น้ำเนี่ย
หลวงพ่อมุ้ย
เป็นไงได้
อันนี้สายหลวงพ่อมุ้ย
ไปได้ไป2,000กันบ้าง
แล้วพรุ่งนี้เข้ามาเล่นกันอีกปะ
มาในพรุ่งนี้วันจริง เออคนเยอะเลยเนี่ยวันเนี้ย
ไอ้เชือกไอ้นี่เท่าไหร่ไม่รู้ ร้อน
1,100
ฮะ
1,100
นี่แพงอะไรอ่ะ
ที่บิ๊กซีก็ต่อ400เอง เฮ้ย
มันหักยากอ่ะ
เดิมๆไม่ผ่าน
บิ๊กซีก็คนเยอะดีว่ะ
เออนะ
เนี่ย
เยอะว่ะ
เดี๋ยวนี้ฮะ
นี่เข้าไปด้วยนั่งยาวเลยด้วย ขับเรียก
เย็นดี
ที่ชอบพี่ตีไปนะแต่ผมก็คงอยู่สายใต้ครับ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปเมืองกาญนะพี่
ที่เจอพระผงหลวงปู่นั่งโต๊ะหมู่นะครับ แต่ว่ามัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สภาพ สึก เลย
ไอ้ที่พระมันไม่เก๋หรอกเก็บไว้นานแล้วเนี่ย มันครับ บางคนพรมเราก็เห็นว่าดีครับ
มันมีขอยหมูสี่ตัว พี่เล็กถามไอ้หมู เพราะว่าไอ้แรกกับไอ้หมู มึงการไปเปล่าที่หน้า
มันมีที่ไหนบ้างไม่มีนะ
มีเซียไอ้มีไอ้ลงสี
อ๋อก็น่าจะไปละมั้ง
เดี๋ยวเป็นโต๊ะออกเดี๋ยวเอามาให้เลือกไว้เลย
ได้
เออเดี๋ยวแม่งมีอีก
ก็เอามุมเงี้ยพี่หามุมยังไงผมชอบอยู่อย่างเงี้ย
ไม่อยู่กับพี่นาเลยใช่ไหมคือแยกกันมาอย่างนี้ใช่ไหม
แยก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 ต้องแยก
รวมกันตาย
ตาย
เออได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวไปนอกเดี๋ยวพี่เดิน
เจอห้องวัดเพชร วัดเพชร
ที่จริงแล้วมันแค่เป็นมานานอ่ะ
สวย ไปไหม โอ้
แดงกันเนี่ยอยู่ เอามันขายของต่อพี่ก็ดูลายมาอย่างวัน
400ไม่ได้พี่
ตังไอ้เหี้ยมึงก็หาได้กูหา
ถ้ามันหนักจังวะ เขาได้กันไหม เขาได้นี้ได้เลยครับ
แต่มันซื้อเรานี่บอก100มันก็ต่อเรานะ
เจอของดีสุพรรณว่า โอ้ ที่ลูกสะกด เนื้อเมฆ กระพัดของหลวงปู่หงหลวงปู่คีปลุกเสกครับ เจ้าของแผง บอกว่าไม่รู้ที่ไม่รู้ที่เปิดไว้ก่อนเลยครับ500ถ้าต่อก็ต่อน่าจะได้ลงอยู่ เต็มที่ผมว่า300ครับต่อได้ เพราะว่าเจอที่ตลาดกินลายพร้อมกล่องก็500เหมือนกันก็ต่อได้แต่ไม่ได้ต่อถามราคาเฉยๆครับ
นี่ไม่ดูเลยยิบแป๊บให้เลยนะ
กล้องวงจรก็ไม่มีนะพี่เล็ก กล้องวงจรไม่มีนะ
บวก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 ซื้อแล้วพี่ไม่เกี่ยวแล้วนะ
ไปก่อนนะ